สบายดีหมู่เพื่อนทุกคน เอฟ ซี และผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่และผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ มื้อนี้ก็จะพาหมู่เพื่อนพี่น้องปองปายทุกคนมาเลาะชมงานสวรรค์ฟันเฟสหรือสวรรค์หรรษานั่นเอง งานก็ได้จัดขึ้นที่เดิมเนาะทุกคนเป็นครั้งที่สามแล้ว งานก็ได้จัดขึ้นที่เดิมก็คือแถวเขตเมืองฝรั่งเก่าหรือโรงหนังลาวเจริญเก่าเนาะทุกคน จะจัดขึ้นในเส้นทางเส้นนี้อะทุกคนในทุกๆปีเนาะ มื้อนี้อากาศก็หนาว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 เนาะทุกคนเนาะ หนาวแต่มื้อวานนี่แหละ ทั้งฝนทั้งเอ้ย ทั้งหนาวทั้งลมเนาะทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศงานนะทุกคน เพิ่นก็จะมีการเอโคมไฟแล้วก็จะมีจุดถ่ายรูป แล้วก็มีรูปแต้มที่โรงเรียนวิจิตรศิลป์เพิ่นพากันมาแต้มอยู่ทางข้างตึกแต่ละตึกเนาะทุกคน นี่ก็จะเป็นโรงหนังใหม่ล่าสุดแต่เป็นตึกเก่าแต่สมัยพุ่นแหละทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ กาแฟยอดฮิต ที่ไผมาก็ต้องมาถ่ายรูปนะทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศงานจะพาเพื่อนๆทุกคนย่างจากหัวถนนจนถึงท้ายถนนเลยนะทุกคนเนาะ ถนนเส้นนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับท่าด่านเรือนั่นเองเนาะทุกคน ถ้าว่าด่านเรือน่ะเปิดปกติคือเส้นเมื่อก่อนก่อนที่มีบ่มีโควิดเนาะ มาทางด่านเรือก็จะขึ้นมาแบบสบายเลยนะทุกคน ถ้าเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ อันนี้ถ้ามาทางสะพานหรือว่าขัวที่ภาษาลาวเอิ้นกันเนาะ กะนั่งรถมาลงที่ท่าด่านได้เด้อทุกคน แถวนั้นก็จะมีเรือนพักบ้านพักห้องพักอยู่เด้อทุกคน งานจะแม่นจัดขึ้นแต่วันที่ยี่สิบสี่จนฮอดวันที่ยี่สิบเก้าเด้อ ยังพากันมาได้เด้อ ขออันเชิญชวนพี่น้องชาวไทยเนาะ แล้วก็หมู่เพื่อนทุกคนมาเที่ยวได้ ก็อย่าลืมถือเสื้อกันหนาวกันมาแหน่เด้อ เพราะว่าอากาศหนาวเนาะตอนเย็นๆเนาะ อันนี้ข้อยมาเลาะกะประมาณสี่โมงห้าโมงแลงเนาะทุกคน กะยังพอได้มืดกะบรรยากาศกะบ่มีแสงไฟกะบ่ปานใดเนาะ อันนี้ก็จะพาหมู่เพื่อนย่างไปทางหัวถนนเนาะ หัวถนนก็จะแม่นอ่า แต่ก่อนก็จะเป็นตลาดขายอาหารเนาะ ตลาดราตรีเนาะทุกคน แล้วก็จะเป็นโบสถ์ เป็นร้านสมสนุกเนาะ แต่ว่าร้านขายอาหารเพิ่นก็ย้ายเข้าไปอยู่ในอ่ะทางหลังโรงหนังลาวเจริญโตเก่าเนาะ โตเก่าแต่สมัยปลดปล่อยพู้นเนาะทุกคน นี่เนาะ อันนี้ก็คือ หัวถนนหรือหัวงานนะทุกคน อ่า เราจะพาทุกคนย่างไปสุดทางเลยนะทุกคน มาเบิ่งกันว่ามันมีหยังขายแหน่เนาะ ส่วนหลายก็จะเป็นอาหาร เครื่องดื่มเนาะทุกคน เสื้อผ้า จะพาหมู่เพื่อนเลาะจนสุดท้ายถนนพู้นแหละเนาะ แล้วเราจะพาหมู่เพื่อนย่างกลับเข้าไปในโรงหนังลาวเจริญเนาะ สำหรับหมู่เพื่อนผู้ใดที่ว่ามาเที่ยวงานก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้าจากแม่ค้ากันเด้อทุกคน ผู้เล็กผู้ละน้อย เพื่อเป็นการให้กำลังใจแม่ค้าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เงินตราก็หายาก แถมเงินตราก็เฟ้อเนาะทุกคน ซื้อกันร้านละเล็กร้านละน้อยแหน่เด้อ อันนี้ก็เป็นขนมหวานเนาะ แม่ค้าเพิ่นก็เซฮายเนาะ หน้าตาดีหมดทุกคนเนาะ สวยงาม ขนมก็ตาแซ่บ อ่า ในคลิปก็จะบ่มีเสียงเพลงหรือเสียงเว้าใดๆเนาะทุกคน เพราะว่ามันมีเพลงเข้ามาแล้วอ่า YouTube จะแบนเราเนาะ เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์ของเสียงเพลงที่แม่ค้าชาวขายเพิ่นเปิดเพลงหั้นนะ ก็เลยต้องได้มาพากย์เอานำหลัง ก็การเว้าการหยังก็สิบ่โอเคปานใดเด้อทุกคน ก็ต้องขออภัยกันเนาะ ภาพก็อยากวึบๆวับๆแหน่เด้อ เพราะว่าคนมันหลายหั้นนะ เราย่างช้าหลายก็ย้านเขาร้าย เราย่างไวหลายก็เฮ็ดให้ภาพมันวึบๆวับๆเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นขนม ขนมก็น่ากินทั้งพ่อค้าและขนมเนาะ โอ๊ย บ่แม่น <laughs> อ่า เราก็จะพาทุกคนเดินไป เดินไป เดินไป ก็ว่าพี่น้องชาวไทยมาเที่ยวนี่ถือว่าคุ้มได๋ เพราะว่าเงินบาทไทยก็ขึ้นอีกแล้วเนาะ ร้อยบาทก็ซื้อได้หลายอย่างเลยแหละทุกคนเอ้ย ก็จะมาเที่ยวอั่นแขวงสะหวันนะเขตค่ะ ถือมาพันบาทก็เหลือเฟือแล้ว เออ นี่ก็จะเป็นโซนใกล้สิฮอด อ่า หน้าโรงหนังแล้วนะทุกคน โรงหนังเก่า ตอนนี้ยังบ่ทันได้ค่ำเนาะ คนก็อยากมันถือว่าก็ถือว่าน้อยอยู่เนาะ ถ้าประมาณเจ็ดโมงแปดโมงก็สิหลายคนเติบนะทุกคน จัดงานปีก่อนก็ โอ้ จนย่างบ่อยากได้อะเนาะทุกคน แหย่แออัดกันแรงเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าโอเคแหละทุกคนเลย บ่แหย่บ่แออัดกันปานใดเนาะ ขอฝากช่องนำหมู่เพื่อนที่เข้ามารับชมแหน่เด้อ อย่าลืมกดติดตามกันแหน่เด้อ นี่ก็แม่นหน้าโรงหนังลาวเจริญ ที่เป็นตึกเก่าเก่า ขากลับแล้วเราจะพาหมู่เพื่อนย่างเข้าไปเนาะ ตอนนี้ขอย่างไปสุดถนนก่อนเนาะทุกคน ลาวเจริญ เป็นสิ่งที่ฝรั่งได้ถิ่มไว้ให้คนลาวเราเนาะ อ่า ย่างต่อไปทุกคน ย่างต่อไป มีหยังกินแหน่ก็ให้หมู่เพื่อนทุกคนเบิ่งเอาเด้อ แล้วก็เตรียมเงินมาซื้อเด้อทุกคน ยำจี๊ดจ๊าด โอ้ อันนี้ก็เป็นขันทุกคน ขันไปเฮือนบุญไปใส่บาตร ขันโอ ขันน้ำ ขันเมืองหลวง น้ำหยาด ขันน้ำหยาด ติ๊บข้าวเนาะทุกคน บ่ให้เว้าเรื่องราคา งามนะทุกคน มันจะเป็นสไตล์เมืองหลวงพระบางเนาะ มันจะงาม อ่า เราก็ย่างต่อไป อันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำ ที่เพิ่นเอารถเก่ามาประดิษฐ์เป็นร้านน้ำขาย ก็เก๋ไปอีกแบบนะทุกคน อันนี้ก็เป็นโรงหมอนานาชาติ ที่เพิ่นมาตั้งบูธ ใครอยากแทกความดันวัดหัวจงหัวใจอีสังกะ แทกได้เด้อ ฟรีค่ะ บังข้าวหลาม บังข้าวหลาม ไผมาก็อุดหนุนแม่ค้าบังข้าวหลามแหน่เด้อ ปิ้งไก่ อันนี้เป็นชาวบ้านเราเองนะทุกคน บังข้าวหลามปิ้งไก่ ก็มีเจ้าแซ่บเจ้าบ่แซ่บเด้อ บังข้าวหลามนี่ก็เด้อ ซื้อเสี่ยงดวงเอาแหน่เด้อ นี่ก็เป็นเครื่องหัตถกรรม เป็นสิ้นเป็นฝาเป็นฝ้าย ก็รู้สึกว่าย่างไปย่างไปก็ได้ยินการเว้าการลมกันของพี่น้องชาวค้าชาวขายก็มีพี่น้องชาวค้าขายจากฝั่งไทยมาขายนำนะทุกคน แล้วในยุคสมัยนี้ก็หาเงินเนาะ หาเงินแหน่มาม่วนแหน่มาหลิ้นบุญแหน่เนาะ บางเทื่อรายได้กับรายจ่ายก็สิบ่หลุดเลี่ยงกันปานใดดอก มาฮอดหน้าไปรษณีย์ลาว เราก็ย่างต่อไปอีกหน่อยหนึ่งก็สิสุด อ่า สถานที่จัดงานแล้วทุกคน ก็จะมีอยู่หม้องแยกนี่เนาะ อยู่หม้องแยกนี่ อ่า ไปซ้ายมือหน่อยหนึ่งจะมีอันคนตาบอดเพิ่นมาตั้ง อ่า เพิ่นมาตั้ง อ่า อิหยังเนาะ หลิ้นดนตรีหั้นนะ คันหมู่เพื่อนผู้ใดมาก็ไปบริจาคช่วยคนตาบอดนำแหน่เด้อ อ่า มาฮอดจุดนี้แล้วทุกคน ย่างเข้าไปอีก ก็ยังอีกไกลเนาะ คลิปก็จะยาวหน่อยหนึ่ง อดทนเบิ่งหน่อยเด้อทุกคนเด้อ วุบๆวับๆก็ต้องขอโทษขออภัยนะ เพราะว่าคนอยากหลายแหน่น้อยหนึ่ง เฮาย่างช้าก็ย้านเพิ่นเว้าให้เนาะ เฮาก็เลยต้องได้ย่างสีไวๆแหน่น้อยหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหอสมุด หอสมุดที่เก่าแก่คือกันเด้อทุกคน ตั้งมาแต่ดนๆ ผ้าไหมผ้าฝ้าย เนี่ยจะเป็นร้านชาวไทยเนาะทุกคน ไทยอีสานเนาะเขาเอิ้น อ้าว อันนี้ก็จะเป็นโซนตลาดหัตถกรรม ก็จะมีน้องๆนักเรียนเอารูปภาพที่พวกเพิ่นเรียนพวกเพิ่นแต้มมาตั้งขายมาตั้งโชว์ แล้วก็มีงานแฮนด์เมดก็คือกระเป๋าที่เห็นนี่เนาะทุกคน ไผมาก็อุดหนุนแหน่เด้อ อันนี้ก็มีร้านกาแฟดั้งเดิมเนาะ ที่ว่าเพิ่นเปิดอยู่คุมื้อในร้านกาแฟนี่เนาะ มีงานหรือบ่มีงานเพิ่นก็เปิดเนาะ มากินมาอุดหนุนได้เนาะเส้นนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าจักสานเนาะ หัตถกรรมฝีมือชาวลาวเรานี่เองเนาะทุกคน ใครมาก็อุดหนุนได้ แล้วก็รูปภาพที่ อ่า ยาอยู่ตามแคมทางนี่ก็จะขายนำเนาะทุกคน โชว์นำขายนำ ใครที่ว่าอยากซื้อก็ติดต่อซื้อนำเพิ่นได้เนาะ เป็นฝีมือของน้องๆนักเรียนเนาะ โรงเรียนวิจิตรศิลป์ และน้องๆนักเรียนที่มาเรียนนำโรงเรียนวิจิตรศิลป์เนาะ นี่ก็จะเป็นสถานที่จัดงานเนาะ เพิ่นกำลังข่าวปราศรัยอยู่เนาะทุกคน แต่ว่าเราก็บ่สามารถให้หมู่เพื่อนทุกคนได้ยินได้ เพราะว่ามันมีเสียงเพลงที่แม่ค้าชาวขายเพิ่นแคมทางเพิ่นเปิดนำเนาะทุกคน มันจะติดลิขสิทธิ์เนาะ ก็จะมีตอนแลงเพิ่นก็จะมีคอนเสิร์ตเนาะ หัวถนนท้ายถนนจะมีเวทีคอนเสิร์ตหมดเนาะทุกคน สามารถมากินเหล้ากินเบียร์เต้นฟ้อนรำวงได้เนาะทุกคน เอาตามที่สบายใจเลยเนาะ แต่ว่าก็สิยากเรื่องของน้ำหน่อยหนึ่ง <laughs> กินน่ะสบายบ่มีตีกันบ่มีหาเรื่องกันทุกคน แต่ว่ายากเรื่องของน้ำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ว่าเช่าชุดเกาผมแต่งหน้าถ่ายรูปนะทุกคน แล้วก็มีร้านข้าวปุ้น ข้าวปุ้นแซ่บๆข้าวปุ้นบ้านเฮาบีบเองคั้นเองนะทุกคน อันนี้ก็เป็นโซนหัตถกรรมตำหูตำผ้า แล้วก็ใครที่จะอยากถ่ายรูปในชุดลาวๆก็เช่ารูปเช่าผ้าเช่าแพรเพิ่นถ่ายได้เนาะทุกคน อ่า แล้วอันนี้ก็จะเป็นหอพิพิธภัณฑ์เนาะ ตัวนี้จะเป็นหอพิพิธภัณฑ์เก่าแล้วเนาะ อ้าว เข้าไปทางในเพิ่นจะจัดให้ทุกคนที่อยากมาถ่ายรูปก็มาถ่ายกันอยู่นี่เนาะ หลังจากที่นุ่งเครื่องแต่งหน้าแต่งตาแล้ว แล้วก็เข้ามาถ่ายรูปอยู่นี่เนาะ ชุดที่เพิ่นใส่ก็สิประมาณนี้นะทุกคนที่เห็นอยู่ต่อหน้านี่แหละเนาะ พวกเพิ่นยืนเกาะกลุ่มกันอยู่เนาะ อ่า เด้ กำลังถ่ายรูปกันอยู่เนาะ เฮาก็เลยบ่ได้เข้าไปแทรกแซงเนาะทุกคน <laughs> อ้าว มาฮอดนี่ก็สิได้พาหมู่เพื่อนกลับไปที่ อ่า โรงหนังลาวเจริญเก่าเนาะ จะไปพาหมู่เพื่อนย่างออกไปทางมุมพุ่นเนาะ ให้ทุกคนรู้ว่าเพิ่นได้เฮ็ดใหม่แล้ว สอดไปฮอดแคมของเนาะ อ่า เฮาย่างกลับมาก็พอดีคนเซาหุ่มอยู่ร้านปลาหมึกเนาะ เฮาก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนเบิ่ง ปลาหมึก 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 มาฮอดนี่ก็คนอยากแหย่ๆเนาะทุกคน กล้องก็ส่ายไปส่ายมาเด้อ ขอต้องขอโทษขออภัยเด้อ อ้าว ใดๆก็อย่าลืมกดติดตามและแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของเฮาในคลิปต่อๆไปเนี่ยเด้อทุกคน อย่าลืมชวนหมู่ชวนคู่มากดติดตามให้แน่เนาะ บ่อยากเบิ่งก็กดติดตามไว้ก็ได้เด้อ นี่เฮาเข้ามาทางในแล้ว เพิ่นก็ยังรักษาสถาปัตยกรรมเก่าๆ การตกแต่งเก่าๆ การสร้างแบบเก่าๆเนาะ แม้แต่ก้อนขี้ดินจี่ก็ยังเป็นก้อนขี้ดินจี่เก่าๆนะทุกคน พื้นกะโหลก็มาแต่สมัยนั้นแหละทุกคน ซึ่งหน้าเฮาไปนี่ก็จะเป็น อ่า ร้านของหวานเนาะที่เพิ่นมาเปิดใหม่เนาะ เป็นร้านไอศกรีม แล้วก็ซึ่งหน้าเฮานี่ก็เป็นโรงหนังเนาะ แต่เพิ่นบ่ได้เปิดประตูให้เข้าไปเนาะ ในสุดนี้เนาะ นี่ก็เป็นข้าวปุ้นที่พี่น้องบ้านธาตุมาขาย นี่ก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้าเนาะ เกิบแกบแบรนด์เบิร์นยี่ห้อยี่ห้อกิฟชงกิฟช็อปมีหมดนะทุกคน แล้วก็ยังมีกิจกรรมให้น้องๆที่ว่าอยากระบายสี อยากแต้มรูป ได้มานั่งแต้มรูปกันเนาะ ให้ครอบครัวพาลูกพาเต้ามาแต้มรูปเนาะ เอ๊ะ เพิ่นนั่งระบายสีแต้มรูปอยู่นะทุกคน ซื้อเอาสีแล้วก็มานั่งแต้ม แล้วก็ย่างเข้าไปก็เป็นโซนผู้ใหญ่นะทุกคน นี่ก็เป็นโซนเบียร์ เป็นโซนเบียร์สด มีจอก มีจอกเก้าพันกับจอกสิบห้าพันบ่ เป็นแท่งๆค่ะ แปดสิบห้าพัน ถ้าบ่ขึ้นราคาเนาะทุกคน แล้วก็จะมีอาหารต่างๆนานาเนาะ สามารถไปซื้อแล้วก็ซอกหาโต๊ะนั่งกันได้นะทุกคน โต๊ะนี่ก็รู้สึกว่าเพิ่นก็เพิ่มขึ้นหลายแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่เพียงพอต่อคนนั่งเนาะ ก็สิขอให้เพิ่นน่ะเพิ่มอีกเนาะ นี่ก็จะเป็นโซนอาหาร มีทั้งอาหารเวียดอาหารจีนอาหารไทยอาหารลาวนะทุกคน ส้มตำก็มีเนาะ เพื่อนทุกคนมาเลือกซื้อเลือกซิมเลือกกินกันได้เลยนะทุกคนเด้ ย่างไปย่างไปนี่ก็จะแม่นแคมของนะทุกคน แนมไปฟากเบื้องนั่นก็จะเป็นมุกดาหาร และขย่างไปจากที่ในคลิปเนาะ ขวามือก็จะเป็นท่าด่านเฮือนเองเนาะทุกคน ได้ ออกมาฮอดนอกแล้ว ตาเว้นก็กำลังจะตกดินนะทุกคน แต่ว่าถึงงาไม้บังไว้เนาะก็บ่เห็น นี่แนมไปฝั่งนั่นก็เป็นฝั่งมุกดาหาร หมู่เพื่อนอยากจะเข้าทางแคมคลองและย่างไปพุ่นก็ได้ หรือว่าจะมาทางอ่ะ โรงหนังเราเจริญและย่างมาพี่ก็ได้เด้อทุกคนเด้อ อ้าวมาฮอดนี่ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชม กันทุกคนและก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปของข่อยในเด้อ ต้องค่ะว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ บ๊ายบายทุกคน